สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มา วันนี้ยายติ๋วกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ มาค่ะมา มากินน้ำยายเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกจ้ะไม่ใช่หมูน้ำตกนะคะ เนื้อน้ำตกค่ะ ยายบ่มักพริกผัดยายใส่พริกป่นจ้ะ วันนี้ไม่เอาเผ็ดมากนะคะ จ้ะ โอ้โหตกได้ตกดีตกคนๆเลยจ้ะ อืม มาเด้อจ้ะเด้อ มากินด้วยกัน บ่แม่นเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์เด้อค่ะ ผักก็จะมีแต่โหระพาค่ะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์นี่โอ้ผักเยอะ จ้ะ ขาดอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะพอละ พริกก็บ่กินเผ็ดหลายจ้ะ มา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  พริกน้ำส้มยายใส่แล้วเด้อโอ้ลืม กินขนมสองเม็ด ลืมลืมลืม ฮ้อนฮ้อนจ้ะ อืมเหงื่อยาย ก๋วยเตี๋ยวให้ฮ้อนๆมานี่ ว่าจะกะปิมาแก้มแก้มบ่ได้ดอกฮ้อนหลาย แพรว น้องแพรว มาค่ะมา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มาแม่หวาน เรื่องข่าวว่าแม่หวานกินสุกี้ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตก โหระพางามๆ มาน้องแอน น้องป้า สุรีนิยาม น้องตุ๊กตา มา น้องสมโอ น้องส้มโอแว่นตา ผลไม้ก็มีนะจ้ะ มันไม่ได้เอากะปิมากิน กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คือพ่อก๋วยเตี๋ยวบ้านแพง บ้านโคกหัวภู ยายติ๋วเที่ยวกิน เที่ยวไปเที่ยวมากินแต่ถ้วยละห้าบาทสามบาท ปิดตำนานแล้วจ้ะ ไปนครพนมเมื่อกี้บ่ได้กิน <laughs> เลี้ยวรถลงไปเก้อ ปิดตำนานก๋วยเตี๋ยว บ้านโคกหัวภูแล้ว อยู่บ้านแพง โคกหัวภูแล้วก็หน้าทม บ้านน้องพิมมี่เนาะ มาค่ะมา เจ้านี่ก็แซ่บคือกันจ้ะ หอมขนาดพี่ กัดลูกโดดใส่น้ำ ถ้วยนี้ห้าสิบบาทนะคะ ธรรมดา เนื้อห้าสิบบาท หมูสี่สิบบาทค่ะ แต่อร่อยนะเจ้านี้ หาแพ้ว <laughs> แพ้วเบิดละ หัวละผ้ากิน มาเด้อจ้ะมาเด้อกินน้ำกัน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ตาเวียงยายพร ทุกคนที่เขามากินน้ำยาย แซ่บๆน้ำกัน เงียบเด้อน้องพาวไปเที่ยวทะเล คืนนี้เพิ่นนอนหัวหินพู้นล่ะ
สี่พันกว่าบาท
เผ็ด
ยอม แจ้งแจ้ง ค่ะเมื่อวานนี้พี่ให้
พริก บัดอันเครื่องเข้าไปมันคือเผ็ดแท้มองหางมันบ่
ห้าหมื่นห้า
อืม
ให้ไปไหน
พอซะก่อน
ก็
กำลังแซ่บ
ไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว มาค่ะมา
มัดจำไปแล้วห้าหมื่นห้า จ่ายแล้วโอนไปหาหาคุณติ๊กอ่ะห้าหมื่นห้าแล้วก็เมื่อวาน เออเดี๋ยวพี่จะส่งไอ้นั่นให้ดูเนาะ
เบิดแท้ๆแซ่บฮ้อนๆเทิงฮ้อนเทิงเผ็ด
ได้ติ๊กก็โอนตั้งแต่วันที่เราคุยกันแล้วที่เราคุยกัน แล้วเมื่อวานที่จะจ่ายเงินสดให้ ครับครับ น้องติ๊กไม่แจ้งเหรอ ไม่ใช่พี่โอนตังค์ให้ให้น้องติ๊กอ่ะเขาจะบอกว่าโอนบัญชีติ๊กก็ได้ตอนแรกพี่ถามว่าจะให้น้องเออน้องสาราไหมน้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเคลียร์กับพี่สมศรีพี่โอนไปแล้วห้าหมื่นห้าใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี้ย อ่ะต้องต้องคุยกับ
แก้เผ็ดก็มีเงาะเลยจ้ะ
เพราะพี่พี่พี่มีหลักฐานไง
แก้เผ็ด
ได้ แล้วเมื่อคืนนี้พี่จ่ายเงินสดไปนะ ได้เพราะว่าพอเราตกลงกันพี่โอนมาจาก
ยายก็จะกินเบิดนี่แหละ
งั้นเก็บเบอร์นี้นะ
กำลังแซ่บ ยายจะขอจบคลิปก่อนนะคะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมยายเนาะค่ะเนาะจ้ะมาให้กำลังใจยายค่ะขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะคะขอให้ทุกคนปังๆจ้ะบ๊ายบาย
ดูแลพ่อ